เราทำวันศุกร์ในเรือนจำ <laughs> เราทำวันศุกร์ในเรือนจำ หมายถึงเราละหมาดวันศุกร์นั่นแหละที่ถามอย่างนี้เนี่ย ทำวันศุกร์นี่หมายถึงว่า ทำการละหมาดวันศุกร์ แต่ถามสั้นๆของท่านก็คือเราทำวันศุกร์ ในเรือนจำซอฮ์ไหม อันนี้คือคำถามแรกนะครับ เราทำละหมาดวันศุกร์ในเรือนจำซอฮ์ไหม พี่น้องครับ ในอดีตจนกระทั่งปัจจุบัน ในสังคมก็ปะปนคนดีและคนไม่ดีทั้งคนอยู่นอกเรือนจำและในเรือนจำ เรือนจำหรือคุกหรือตาราง ไม่ใช่เพิ่งมีในยุคพวกเรานะ มีตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนบียูซุฟก็เคยเข้าเรือนจำ เห็นไหมบอกว่ามีตั้งแต่นู่นแหละ ทีนี้ในอดีต ไม่ว่าจะยุคสมัย อิหม่ามชาฟีอีเรา ยุคสมัยหลังจากนั้นก็ตาม นักโทษ ย่อมมี และมีเยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าคนอยู่ข้างนอกจะเยอะกว่าก็ตามและ ทีนี้เนี่ยถามว่า คนที่ถูกจองจำในอดีตเนี่ยนะ มีใครเข้าไปทำการละหมาดวันศุกร์ให้หรือเปล่า ไม่มีครับ ถึงแม้ว่า คนในเรือนจำบางแห่งจะมากด้วยมุสลิมก็ตาม ประเทศอิสลามนักโทษส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิม ทีนี้เราก็คงเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำ เอ๊ะทำไมเขาไม่ทำคนก็อยู่มีเป็นพันๆ <laughs> พี่น้องครับพี่น้องอย่าลืมวิชาการที่พี่น้องเคยเรียน ชารัตของการซอฮ์ละหมาดวันศุกร์ จะต้องเป็นมุสเตาติน เข้าใจนะครับ อะไรคือมุสเตาติน ผมก็อธิบายหลายครั้งหลายคราวแล้ว หมายถึงคนที่อยู่ในกอริยะห์นั้น เกิดที่นั่นอยู่ที่นั่นจะไม่ไปไหนแล้ว หรือเกิดที่อื่นแต่ย้ายมาอยู่ที่นั่นจะไม่ไปไหนแล้วนั่นคือมุสเตาเตน ถ้าแค่มารับตำแหน่งต่อจะรับ10 ปีก็ตาม แต่ไม่ใช่จะอยู่ที่นั่นหมดตำแหน่งก็กลับบ้านเกิด หรือย้ายไปอยู่ที่อื่น ถามว่าไอ้นั้นมุสเตาเตนไหมแบบนั้นไอ้นั้นไม่ใช่ ไอ้นั้นก็เรียกว่าคนมูเกม ที่เราเรียกสั้นๆคนมูเกม คนมูเกมนี้ แค่คนพลอยไปทำการละหมาดวันศุกร์ณกอริยะห์นั้นๆเพื่อให้เขาพ้น ตัวเอง เท่านั้นเอง จะนับกับคนนั้นในจำนวน40คนได้ไหมไม่ได้ แต่ในแง่ที่เขาไปทำซอไหมซอ รู้โกนสารับครบซอ ผู้หญิงไปละหมาดวันศุกร์ถามว่าซอไหมซอ แต่ถามว่านับได้ไหมผู้หญิง นับไม่ได้ เข้าใจนะครับ ทีนี้ พอเรานึกถึงวิชาที่เราเรียนนี่คือ เป็นความรู้ที่พื้นฐานที่ทุกคนเคยเรียนกันทุกคนเคยฟังบรรดาคณาจารย์บรรดา โต๊ะครูบรรดาบาโบทั้งหลายแหละอธิบายแน่นอน เพียงแต่ว่าในบางครั้งมันอาจจะลืมก็เป็นไปได้ ทีนี้พอเรา ย้อนมาดูคำถามที่ท่านถามว่าคนในเรือนจำนะมุสเตาเตนไหมล่ะ ไม่ใช่ ถามว่าใครบ้างอยากจะอยู่ในนั้นไม่ไปไหนแล้วไม่มีสักคนหนึ่งต่อจะถูกตัดสิน สัก100 ปี <laughs> เหมือนในอดีตมีไหมแชร์ชะม้อยตัดสินไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ตัดสินเป็นพันปีก็มี ถึงจะตัดสินเท่าไหร่ก็ตามคนที่อยู่ในเรือนจำ ไม่มีใครอยากจะอยู่ที่นั่น ฉะนั้น ทำให้เรารู้ทันทีเลยว่าอ๋อ เขาไม่ใช่มุสเตาเตน เมื่อไม่ใช่มุสเตาเตนจะไปนับพวกเขา ในอาดาดุลจุมอะห์ ไม่ได้เด็ดขาด แต่ถ้าเกิดมีการควบคุมนักโทษชั้นดี มาทำวันศุกร์มัสยิดใกล้เคียง แค่ผลฟัรดูของเขาในเมื่อเขาถูก ให้เป็นอิสระช่วงนั้นให้ทำการละหมาดแต่จะนับกับเขาได้ไหมไม่ได้ เข้าใจนะครับ ฉะนั้น ทางที่ดีแล้วเนี่ย เราเข้าไปละหมาดซุฮรี และก็ตัซกีเราะห์ นาเซฮัตบอก อะไรแก่เขานั้นดีกว่า นี่คือเราพูดตามวิชาการนะ พี่น้องไปเปิดได้กิตับไหนก็ตาม ไม่มีสักเล่มกิตับหนึ่งบอกว่าไม่ใช่มุสตาเตนก็เป็น สามารถนับจำนวนอาดาดุลจุมอะห์ได้ไม่มีหรอกครับ ทุกเล่มกิตับ คนที่จะถูกนับอาดาดุลจุมอะห์ จะต้องเป็นมุสตาเตน ไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียว ไม่ใช่แค่มุสลิมอย่างเดียว จะต้องเป็นมุสตาเตน นั้นยังไม่ได้นับกอรีกาแมนด้วย ถ้านับกอรีกาแมนด้วยแล้วที่นี่เนี่ยนะยากสักหน่อยแล้ว แต่จะยากไม่ยากเมื่อศาสนาบอกให้นับเราก็ต้องนับ ทีนี้อ้าวแล้วเขาไม่ค่อยได้เรียนกันน่ะ อ้าวแล้วเมื่อไม่ค่อยได้เรียนจะทำยังไงล่ะก็ผิดตรงที่ไม่ได้เรียนแหละจะไปรื้อฮุกม ไม่กอรีก็ไม่เป็นไร อย่างนั้นนะ รื้อไม่ได้หรอกครับ ฮุกม มาแบบไหน ก็ต้องเป็นไปตามนั้น มนุษย์ต้องตามฮุกมไม่ใช่ฮุกมต้องตามมนุษย์ ทีนี้ทำให้เราเข้าใจหรือยังทีนี้ว่าอ๋อเป็นเช่นนี้นี่เอง พี่น้องครับ ผมพูดผมเตือนประจำเกี่ยวกับศาสนา ให้ยึดหลักความเป็นจริง เราอย่ามาอิงประโยชน์กัน อย่ามาอิงค่านู้ค่านี้ค่านั้นจนฮุกมเสียหายมันไม่คุ้มหรอกครับ มันไม่คุ้มจริงๆที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย บางแห่งผมจะเล่าให้ฟังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มัสยิดไม่มีเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มัสยิดไม่มี คือในบริเวณนั้นน่ะมัสยิดไม่มีกอริยอห์นั้นน่ะด้วยสาเหตุว่า เป็นหมู่บ้าน คนไม่ใช่มุสลิม ไอสถานที่ ท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมก็กะลุยเยอะแยะแต่ที่ผมจะยกตัวอย่างนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่มุสลิมเนี่ยนะไม่ค่อยมี คนพื้นเพนั่นนะเป็นหมู่บ้าน คนต่างศาสนิกก็แล้วกัน แต่ที่นี้เนี่ย มุสลิมก็มีบ้างประปรายก็มุสลิมมาจากที่อื่นไปทำงาน แต่หัวเส หัวเสก็คือยอมเช่าบ้าน เช่าเฉพาะวันศุกร์นะ เปิดกว้างโล่งเลย ทำการละหมาดวันศุกร์ ทำมาทำไมครับ เพราะเขามองเกมขาดเขารู้ดี นักท่องเที่ยวทัวริสต์เหล่านั้นเนี่ย มี หลากหลายประเทศมีหลากหลายศาสนา มุสลิมก็ไม่น้อย บางทีเราดู ใส่เกงขาสั้นอาบแดดอยู่แต่ที่ไหนได้มุสลิมนะ เขามาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเขามาท่องเที่ยว เขาก็อยู่แบบ เสรีตามภาษาเขาถึงเวลาเขาก็ละหมาด ทีนี้เมื่อมีการเปิด ห้อง เขาเช่านะ เช่าเฉพาะวันศุกร์นะ ทีนี้ก็ทำให้คนต่างถิ่นก็มาละหมาดกัน ทีนี้จะมีถ้วย บาเต บาเตก็เดินตามแถวที่เขานั่ง ทีนี้คนต่างประเทศยิ่งอาหรับเนี่ยเขาไม่ใส่หรอกครับ20 บาทเหมือนคนบ้านเรา เขาใส่เป็นร้อยเขาใส่เป็นพัน ถ้า510 คน 5,000 ถ้า100 คนล่ะ มันก็ 50,000 นี่ผมสมมุตินะครับ เลยทำให้แต่ละครั้งของการละหมาดวันศุกร์ที่ไปเช่าบ้านนั่น ได้เป็นกอบเป็นกำ ทางที่ถามว่า ทำได้ไหมล่ะ แล้วมันจะทำได้ตรงไหนสถานที่มันก็ไม่ผ่านแล้ว สถานที่จะทำวันศุกร์ <laughs> อุลามะบอกให้ทำที่มัสยิด ไม่ใช่บ้านเช่าไม่เปิดอย่างนั้น ก็คือพอวันศุกร์เสร็จก็คือไปปิดสนิทนะ เปิดศุกร์หน้าแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่เขาเช่าเป็นบาลายเป็นไว้เขาละหมาดตลอดใครจะเข้าละหมาดเข้าออกไม่เป็นไรไม่ใช่นะ เช่าเฉพาะวันศุกร์วันเดียว นี่คือเป็นการหากิน กับคนต่างถิ่นที่เขาไม่รู้ คนต่างถิ่นก็คิดว่าเขาทำประจำเลย ก็เป็นไปได้นะคนต่างถิ่นแต่เราคนพื้นที่ไม่น่าจะทำอย่างนั้น แต่ด้วยเห็น เม็ดเงินจำนวนค่อนข้างมาก ก็เลย <laughs> ทำกันขึ้นมา ทั้งที่ไม่ว่าจะในกิตับไหนๆก็จะระบุชาระของกาซอวันศุกร์นู่นนี่นั่น และที่สำคัญที่สุด มุสเตาตินไอ้นี้แหละ มุสเตาตินกอรีกาแมง อ่านฟาติฮะห์ไม่ถูก คำว่าเขานับไหม ใน 40 คนอาดาดุลจุมอะห์ เขาไม่นับ นี่ที่ผมพูดในมัซฮับชาฟีอีเก่ามุตะมัดนะ ส่วนในแง่คีลับนู่นนี่นั่นจำนวนนั้น อันนั้นเยอะแยะไปในจำนวนคีลับ <laughs> แต่เราบอกที่เราตอบนี่ก็คือในมัซฮับชาฟีอีเก่ามุตะมัด และเป็นเก่าญะดีดของอิหม่ามชาฟีอี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ฉะนั้นการที่เราจะทำอามัลอิบาดัตสักอย่าง ต้องดูให้ชัด ดูให้ถนัดถนี ดูให้ทั่ว ดูให้รอบคอบ ดูให้รอบด้าน เราอย่าลืมว่าอิบาดัตของเราแต่ละวักตูมันมีราคา มันมีค่า ไม่ใช่เท่าทำไปตะ ซอไม่ซอช่างหัวมันทำไปตะ อย่านะครับ ทำไปตะให้ทำถูกไม่ถูกช่างหัวมัน อย่านะครับ ทำแล้วก็ต้องทำให้ซอ ทำแล้วก็ต้องทำให้ถูก ทำไม่ซอกับไม่ทำ มันก็เหมือนกัน คนนั้นไม่ละหมาด อีกคนก็ละหมาดแต่สะดือล่อก็เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกับคนไม่ละหมาดนั่นแหละ เพราะมันไม่ซอล่ะ สะดือเป็นเอารัต เอารัตไม่ปิดล่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ละหมาด อีกคนละหมาดเพื่อนแก แต่นั่นน่ะละหมาดใส่เกงขาสั้นผ้าตัลกงไม่ใส่ เอาเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจนะครับ ฉะนั้นเรื่องอิบาดัตไม่ว่าอะไรก็ตาม ทำแล้วก็ต้องทำให้ดี ทำแล้วก็ต้องทำให้มันซอ เมื่อเราทำดีแล้ว เราทำซอแล้ว รุกนชารัตครบ เราก็ตะวักกัลอัลลอฮ์ พระองค์จะตอบรับหรือไม่ ก็คือเราทำเต็มที่แล้ว นั่นน่ะเรามอบให้อัลลอฮ์ ไม่ใช่ว่าเราฉลุยชุยแฉกแล้วก็มอบให้อัลลอฮ์ ไม่ใช่ เกิดมาไม่มีความรู้ อัลลอฮ์บอกให้เรียน ไม่เรียน ตะวักกัลอัลลอฮ์ แล้วแต่อัลลอฮ์จะให้รู้ก็รู้ ไม่ให้รู้ก็ไม่รู้ แต่ตัวเองไม่เรียน มันไม่ใช่แล้วแบบนั้น เราตะวักกัลนั้นนะ ตะวักกัลนั่นแหละ แต่จะต้องอุสฮอให้เต็มที่ก่อน ต่อเราตะวักกัล เราอย่ามาตะวักกัลแบบไม่มีเหตุไม่มีผล เข้าใจนะ ฉะนั้นย้อนมาดูคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าละหมาดวันศุกร์ในเรือนจำเซาะห์ไหม นี่คือเราตอบโดยตรงนะ มันไม่มีมุสเตาติน อย่าไปทำเลย เพราะในหลักของการทำวันศุกร์นั้นนะจะต้องเป็นมุสเตาตินนะครับ <laughs> นี่เราก็อยากจะให้มันเซาะห์ก็เอ็นดูเขา แต่นี่มันไม่ใช่ฮุกุมของเรา ไม่ใช่เราไม่เอ็นดูนะ คนอาวาม เราก็เอ็นดู แต่เมื่อเขาไม่ยอมเรียนเอาเสียเลยล่ะ ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ นี่คือความจริงนะ พี่น้องไปดูได้ กิตับไหนๆ ก็เหมือนไปถามผู้รู้นะ ไปถามผู้รู้ ไม่ใช่ผู้ไม่รู้และทำรู้ไม่เอานะ ไปถามผู้รู้ คนอื่นก็จะตอบอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่มุสเตาติน เขาจะไม่นับ เราเดินทาง สมมติว่าเดินทางจะไปหาดใหญ่ ระหว่างทางก็โซฮูพอดีก็แวะละหมาดที่มัสยิด เขาจะนับกับเราได้ไหม 40 ไม่ได้ ทำไมล่ะ เราไม่ใช่มุสเตาตินที่นั่นน่ะ <laughs> เข้าใจนะ ทีนี้ชัดเจนนะครับ